เอาแบบขนมปังมีไหมคะเอาขนมปังก็ได้ค่ะ อันนึง
ชิ้นใหญ่เลยขนมปังด้วยเหรอ
มีกะทิ มีช็อกโกแลต มีชาเขียวนะวะเอารสไหน
กะทิ
เอากะทิครับ
โอ้ อากาศร้อนๆอย่างนี้ กระดิ่งกระดิ่ง ว้าว
เท่าไหร่คะ20 บาท
ไม่ใส่อะไร
โอ
ไม่ต้องใส่ถั่วไม่ใส่อะไรเลยนะครับ
้
หยิบมากับคุณตาครับลูก
ได้แล้วครับว้า
นี่ครับโว้น่ากินจัง
ว้าว
กินไหม <laughs> กินหมดไหม
เดี๋ยวตกนะ กันนะ
เกิดการแบ่งขึ้นไอติมละนี่มันเยอะ
โอเค
เดี๋ยวกินไม่หมดนี่อ่ะอ้ำ นี่ของป้าป๋านี
อืม
ถ้าไป่แบบนี้
อ่ะเดี๋ยวก่อน
ไป โอ้อร่อยเนาะว้าว
ร้อนอย่างนี้
อืม
สวิงแบบ Thai
อืม
Oh, it's very tight. Very tight.
ไป ค่อยๆเล่นนะ อืม อืม โอ้ อันนั้นมันเวียนหัวนะ
ไม่มาไปแบบไป search
เนี่ย
ไดโนเสาร์เข้าไปใน
ไป search แล้วไปเจอได้เด็กคนอื่น
อืม
ร้อนมากเลยเนาะลูกเนาะอืม